ค่ะทำเรื่องคืนนะคะ แท่นชาร์จ มาทดลองเครื่องนะคะ ตัวเครื่องชาร์จติดนะคะ ผมจะมาลองเอาแบตใส่นะคะ อันนี้แบตของโทโทนะคะ ตัวเครื่องชาร์จไฟกระพริบแสดงว่าแบตชาร์จแบตอยู่นะคะ เมื่อใดที่แบตเต็มนะคะ ไฟตรงนี้จะหยุดกระพริบค่ะ ไฟไปเรื่อยๆ